สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม SunSay และวันนี้คุณอยู่กับช่วง Sayรีวิวนะครับ หนังที่เราจะมา Sayรีวิวกันในวันนี้นะครับ มีชื่อเรื่องว่า Blood Red Sky ชื่อไทยก็คือฟ้าสีเลือดนะครับ เป็นชื่อไทยจริงๆนะฮะเหมือนละครไทยเลย หนังเรื่องนี้นะครับก็ได้ปล่อยให้ดูกันแล้วใน Netflix นะครับ ตอนนี้ก็หาดูได้แล้ว ก่อนที่จะไปถึงช่วงรีวิวนะครับ ผมขอให้คะแนนก่อนดูหนังเรื่องนี้ไว้ที่ สอง ดาวครับ พูดตรงๆเลยนะครับว่าผมได้ดูตัวอย่างของหนังเรื่องนี้ก็ก่อนดูหนังแค่ห้านาทีเท่านั้นนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากดูเท่าไหร่ แต่ก็เพราะมันติดอันดับที่สามนะครับในประเทศไทยณวันที่ผมได้ดูหนังเรื่องนี้นะครับ ก็เลยอ่ะลองเปิดใจดูสักหน่อยนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่า เริ่มกันที่สิ่งแรกเลยนะครับ ที่ผมไม่ค่อยชอบนะครับของหนังเรื่องนี้ก็คือไอเด็กคนนี้ครับ ไอเด็กคนนี้นะครับเป็นหนึ่งในตัวละครหลัก แล้วก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างสำคัญมากๆในหนังเรื่องนี้นะครับ แต่ผมรู้สึกว่าการตัดสินใจของเด็กคนนี้นะครับค่อนข้างเกินเด็กไปมากๆในบางช่วง บางครั้งก็ถือว่าดีนะครับ แต่บางครั้งก็ทำให้เราหงุดหงิดมากๆ การกระทำของเด็กคนนี้นะครับเป็นข้อแรกเลยที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ดูหนังเรื่องนี้แล้วหงุดหงิดนั่นนะครับเป็นหนึ่งในข้อเสียที่ผม ไม่ค่อยชอบเลยของหนังเรื่องนี้ อีกเรื่องนะครับที่ผมยังรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ทำได้ไม่ค่อยดีก็คือ เหตุผลหรือว่าตรรกะต่างๆนะครับที่แบบบางอันเรายังรู้สึกว่าไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่นะครับไม่รู้ว่าจะทำอย่างนั้นไปทำไม จริงๆเรื่องที่ไม่ชอบก็มีแค่ประมาณนี้นะที่ผมรู้สึกว่า ทำให้ผมหงุดหงิดระหว่างการดูจริงๆก็มีแค่สองเรื่องนี้นะครับ มากันที่สิ่งแรกนะครับที่ผมขอชมเลยก็คือนักแสดงตัวนางเอกนะครับเธอคนนี้ผมบอกเลยนะว่าเขาสามารถยกระดับของหนังได้จริงๆ คือผมใช้คำว่าแบกเรื่องนี้ก็ก็ได้นะสำหรับผมอะผมรู้สึกว่าเธอแสดงดีมากๆในทุกบทที่เธอได้รับนะครับผมไม่รู้จักเธอนะเอาจริงๆผมเลยไปหาชื่อเธอใน Google นะครับว่าเธอเคยแสดงหนังเรื่องอะไรบ้างและเธอเป็นใคร ถ้าให้ผมอ่านตาม Google นะครับมันจะอ่านว่าเปรี่เบลไมสเตอร์นะครับเธอน่าจะเป็นคนเยอรมันนะครับเป็นนักแสดงชาวเยอรมัน ถ้าออกเสียงผิดนี่ผมขออภัยด้วยนะฮะแต่เธอคนนี้คือแบกหนังไว้จริงๆสำหรับผมคือเธอเอาอยู่เลยอะ การแสดงของเธอเธอดีมากแล้วผมคิดว่า หลังจากนี้น่าจะมีผลงานการแสดงที่เป็น หนังชื่อดังมากขึ้นนะครับเป็นหนังฟอร์มยักษ์มากขึ้นสำหรับเธอนะ คนทั้งโลกต้องรู้จักเธอมากขึ้นนะครับผมว่าหลังจากหนังเรื่องนี้ไปและเรื่องต่อมานะครับที่ขอชมเลยนะครับก็คือเรื่องของอารมณ์ของหนังครับ คือตอนผมดูตัวอย่างอะผมไม่รู้เลยว่าหนังเรื่องนี้สรุปแล้วมันเป็นหนังอะไรกันแน่ มันเป็นหนังจะเป็นระทึกขวัญจะเป็น หนังดราม่าหรืออะไรก็แล้วแต่แต่พอผมได้ใช้เวลาสองชั่วโมงดูมันจริงๆผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ทำออกมาได้ดีนะอารมณ์อะ เขาสามารถดึงคนดูให้อยู่ในหนังได้เลยนะ ช่วงเวลาสองชั่วโมงเป็นสองชั่วโมงที่ผมบอกเลยว่าโคตรมันเลยผมสนุกแล้วผม enjoy กับหนังเรื่องนี้มากเลยในในเวลาสองชั่วโมงอะ ถึงคราวต้องดราม่าก็ดราม่าถึงคราวจะต้องลุ้นระทึกก็ลุ้นระทึกจริงๆถึงฉากที่แบบสยองขวัญก็มีสยองขวัญให้เห็นนะครับหนังเรื่องนี้มีมีความสยองขวัญเยอะอยู่นะครับค่อนข้าง ค่อนข้างแบบโหดเลยทีเดียวสำหรับใครไม่ชอบฉากเลือด ไส้ไหลทะลักอะไรนี่อย่าดูนะฮะเพราะว่ามันค่อนข้างโหด อีกเรื่องนะครับที่ผมว่าเขาทำได้ดีเลยคือ บทครับ ผมรู้สึกว่าบทหรือว่าพล็อตของหนังเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะ คือพอดูไปถึงกลางๆเรื่องหรือช่วงหลังๆของเรื่องแล้วนะครับผมมันมีหลายช่วงที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย มึงมาเวนี้เลยเหรอมึงเอาอย่างนี้เลยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ดีนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันแบบเราประหลาดใจว่า เฮ้ยหนังมันขนาดนั้นเลยเหรอวะ มันมีทุนทำได้ขนาดนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ผมก็ไม่คิดว่าเป็นหนังทุนเยอะนะครับแต่ผมดูจากหนังแล้วก็ทุนน่าจะพอสมควรนะครับ ก็นั่นแหละครับเรื่องของบทก็แปลกใหม่นะสำหรับผมค่อนข้างแปลกใหม่ เป็นเรื่องความแบบ แวมไพร์ผสมกับอะไรไม่รู้ที่มันยุ่งเหยิงไปหมดในเหตุการณ์เหตุการณ์นั้นนะฮะในหนังเหตุการณ์ในหนัง มันเป็นสถานการณ์ที่ยุ่งเหยิงไปหมดอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยแต่แม่งโคตรสนุกเลย ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ มาถึงช่วงที่ผมต้องให้คะแนนหลังจากการดูนะครับ คะแนนหลังจากการดูหนังเรื่องนี้นะครับผมขอให้คะแนนไว้ที่ สามดาวครึ่งครับ เอาจริงๆผมเกินคาดกับหนังเรื่องนี้มากเลยนะ ผมไม่คิดว่าหนังจะดูสนุกขนาดนี้ผมคิดว่าก็คงเป็นหนังเกรด B ทั่วไปนะครับในในในความรู้สึกแรกที่ได้ดูตัวอย่างผมก็เลยไม่ค่อยอยากดูมากแต่พอได้ดูจริงๆเออหนังสนุกนะผมว่าสนุกและ enjoy กับมันมากเลยมันอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับแต่ก็ ถือว่าสองชั่วโมงถ้าหนังเรื่องนี้ฉายโรง ผมก็พร้อมจะไปดูในโรงนะครับก็แนะนำให้ดูนะครับสำหรับใครที่ไม่มีอะไรดูหรือว่าว่างๆอยากหาอะไรดูผ่อนคลายแต่ผมว่าหนังเรื่องนี้ไม่ค่อยผ่อนคลายเท่าไหร่นะครับค่อนข้างเครียดเลย ก็ประมาณนั้นแล้วกันครับสำหรับเรื่อง Blood Red Sky นะครับหรือว่าฟ้าสีเลือดงั้นวันนี้ผม SunSay นะครับขอ Say Goodbye ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใครดูแล้วก็มาแลกรีวิวกันได้นะครับในคอมเมนต์ผมก็อยากรู้ว่าคุณคิดเห็นกันยังไงสนุกไหมนะครับหนังเรื่องนี้ส่วนวันนี้บ๊ายบายครับ